ฉันจะกำจัดเจ้าโถส้วมให้หมดโลกไป สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมมือถือที่น่าเล่นอีกเกมนึงค่ะ ที่มีชื่อว่า Skibidi Toilet Game นะคะ เกมนี้นะคะก็เป็นเกมยิงพวกเจ้าโถส้วมนะคะ และก็ผ่านด่านในแต่ละด่านค่ะ โอ้เราเจอกล่อง ในกล่องมีปืน เจ้าโถส้วมตัวไหนจะเป็นตัวโชคร้ายก่อนนั่นนี่ไงเจอแล้วอ่าแกเข้ามาได้ยังไง ไม่แน่ headshot ส้วมแตกตายเลย โอเค เราเจออีกตัวหนึ่งแล้วอ่าแกทำเพื่อนฉันตายซะเถอะ ตายเหรอตาย แกแหละสิตายให้นอนกินนี่ก็อีกตัวหนึ่งแหม่ ทำเป็นเนียนโถส้วมโอ้โห เป็นไงล่ะ ตายคาที่ไปเลย เอาละมีตรงไหนอีกโอ้โหตรงนี้เต็มไปหมดเลยโอ้ยมันทำร้ายฉันได้ด้วยอ่ะนี่นะ ก็มาดิครับก็มาดิครับเหลืออีกสามตัวเท่านั้นนี่นะยิงไปโป๊ะเข้าไป หัวแตกตาย เอาละตรงนี้ ตรงนี้ไงตรงนี้ไงนั่นน่ะนั่นน่ะยิงเข้าไปส้วมแตกอีกหนึ่ง นี่คือตัวสุดท้ายอ่า อ่า เรียบร้อย โอ้โห เราก็กำจัดเจ้าตัวโถส้วมไปเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็เป็นด่านต่อไปค่ะ พอเราเข้ามานะคะ เหมือนจะเป็นเขาวงกตนะ ในถ้ำนี้นะ ดูสิ ใช่ไหมมันมีทางไปหลายทางค่ะ ดูสิ เราจะไปทางไหนดีซ้ายหรือขวา อุ้ย เราเจอกล่อง อันนี้เราก็ต้องเก็บกล่องด้วยนะคะ ในกล่องนี้ก็จะมีปืนค่ะ อ่า มีผู้บุกรุก เรียบร้อย เป็นไงล่ะ หาว่าเราเป็นผู้บุกรุก พวกแกต่างหากที่บุกรุก โลกของเรา ตายนอนกินให้หมด เจ้าพวกโถส้วมนี่ headshot เข้าไป ตายนอนกิน นี่ก็อีกตัว ยิงเข้าไป หัวแตกเลยดิครับเหลืออีกสามตัวเท่านั้นอีอยู่ไหนนะ อยู่ไหน ช่วยกันดูหน่อยดิครับทุกคน อืม อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้ย ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้เรามาหรือยัง ใช่ทางนี้ไหมโอ้ยมีทั้งสองตัวแน่ อ่ามีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุก นี่ผู้บุกรุกแหกปากทำไม เจอ headshot ไปเลยเด้ โอ้ ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้มันซ่อนตัวอยู่ตรงนี้อ่า เรียบร้อยค่ะ อันนี้เราก็จัดการอีกด่านหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูด่านต่อไปนะคะว่าเรานี่จะไปเจอด่านอะไรนะ อันนี้ก็ให้เราไปยิงนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ตัวด้วยกันค่ะโอ้โหมาถึงก็เจอเลย นี่นะยิงเข้าไปโอ้โหหัวแตกกันสิอ่าเราต้องคอยเก็บลูกกระสุนด้วยนะคะ นี่เจอกล่องค่ะ เอาละตอนนี้เดี๋ยวขอส่องดูก่อนอยู่ตรงไหน นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันเนียนมันเนียนอ่า ตายเถอะนี่โป๊กไป หัวแตกเลยเป็นไงล่ะอืมแหกปากดีนักแน่โอ้โห ดงโถส้วมเต็มไปหมดเลยค่ะ ดูสิทุกคน เอาล่ะ เตรียมตัว headshot เข้าไปเด้เรียบร้อย แม้จะมากี่ตัวก็ถูก headshot เป็นไงล่ะเอจะกินตับเราเหรอฝันไปเถอะอีอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะมืดตึ๊ดตื้อมองไม่เห็นเลยอ่า มีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุกโอ้ไม่มีผู้บุกรุกนี่แน่แหกปากเหรอ เอาลูกกระสุนไปกินเรียบร้อยจากนั้นเราก็ตามเลยครับ เราก็เข้าไปลึกพอสมควรเลยอีกหกตัวใช่ปะใช่ปะว้ายอยู่ตรงนี้เต็มเลยเห็นปะขาวๆอยู่กันเป็น family เลยเฮ้ยนี่ข้ายกครัวเป็นไงหัวแตกไปดิโอ้ไม่อย่ายิงคู่ขาของฉันตายตายอ่าเป็นไงล่ะจะฆ่าฉันเหรอฝันไปเถอะนี่แน่โอ้โหดูเด้อยู่กันเป็นครอบครัวเลยเหลืออีกตัวเดียวสุดท้ายนั่นไงแอบเหรอมันไม่เห็นเราใช่ไหมมันไม่เห็นเราใช่ไหมนี่แน่เห็นไฟเรียบร้อยในที่สุดเราก็กำจัดเจ้าโถส้วมไปอีกด่านหนึ่งแล้วนะคะอันนี้เราก็มาด่านใหม่ค่ะก็จะเป็นสถานที่ใหม่นะคะที่นี้น่าจะเป็นโรงงานนะคะทุกคนนั่นโอ้โหมาถึงก็เจอสองตัวเลยอันนี้เราก็จะต้องกำจัดไปทั้งหมดสิบแปดตัวด้วยกันนะคะทุกคนโอ้โหยิ่งด่านไปสูงๆนี่เราก็จะเจอ กับเจ้าโถส้วมนะคะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะทุกคนเอาละ ยิงเลยบุกรุยโชว์เข้าไป headshot เข้าไปเป็นไงนี่แน่ เป็นไงล่ะมีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุกบุกรุกเหรอขอโชว์เข้าไปหัวแตกอย่าแหกปากไม่งั้นจะหัวแตกตายอันนี้เราต้องเก็บด้วยอ่าเปลี่ยนปืนใหม่ได้ปืนกลขยันซอยซอยยิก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 เป็นไง ส้วมแตกไปดิเออตรงนี้อีกนี่ซอยยิกยิกนี่เรียบร้อย คาที่เลยต้องเล็งที่หัวครับทุกคนชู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 เข้าไปเป็นไงเป็นไง เหลือแค่อีกเก้าตัวเท่านั้นจิ๊บจิ๊บไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนแอบซุ่มเหรอแอบซุ่มเหรอนี่ยิงเข้าไปโป๊กโป๊กเป็นไงล่ะแม้จะมาชิ่งกัดไข่เราฝันไปเถอะอ่าคอนอยู่ไหนนะอยู่ไหนอยู่แน่อ่า เรียบร้อยโอ้โหเกมนี้ก็เป็นเกมแนวยิงปืนจริงๆนะก็แค่ให้เรากำจัดเจ้าตัว Skibidi Toilet นะคะให้ครบกำหนดที่เขากำหนดมานะอันนี้นั่นโอ้โหอยู่กันเป็นฝูงเลยตรงนี้เฮ้ยโชะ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 นี่ขยันซอยเป็นไงปืนดีจริงๆเลยนั่นนั่นนั่นทำเป็นเนียนทำเป็นเนียนโอ้โหตรงนี้ตรงนี้นี่นะยิงเข้าไปที่หัวนั่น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 ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะอือใช่แล้วค่ะโอ้โหเป็นไงแหมอยู่เนียนๆไม่อยู่นี่นี่ยิงเข้าไปอีกนี่นะตรงนั้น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 นี่ต้องกำจัดให้หมดเหลือแค่สามตัวเฮ้ยเฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ยอืมนั่นอีกสองตัวยืนเรียงมาเลยเรียงมาเลยโอ้ยโอ้ยมันมันสู้มันสู้มันสู้โอ้โห เรียบร้อยอันนี้เราก็มาด่านต่อไปค่ะทุกคนรู้สึกว่าถ้าเกิดเราถูกเจ้าตัว Skibidi Toilet นี่กัดนี่ก็ถือว่าเลือดอาบพอสมควรนะเลือดลดเยอะมากเลยนะอันนี้ก็อย่าพยายาม ให้มันกลับนะคะอันนี้ อ่าเราก็เปลี่ยนปืนค่ะโอ้โหมันเฝ้าปืนมันเฝ้าปืนมันหวงปืนเอาปืนของฉันคืนมา เรียบร้อยนั่นมาอีกตัวหนึ่งแล้วโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นคฤหาสน์นะทุกคนอุ้ยมันเดินลงบันไดมาเพื่อจะมาซอยเรานะเออเป็นไงเราเจอเราซอยกลับไปเป็นไงล่ะหัวแตกตายอื้อหือเป็นไงส้วมแตกไปเลยดิโอ้โหเอาล่ะเปิดประตูได้ปะเปิดไม่ได้ เปิดห้องนี้ชวบโอ้โหตรงนี้สามตัวเนาะเนาะยิงที่หัวโป๊กโป๊กโป๊กเข้าไปนี่อีกชุดเชชุดนี่เป็นไงอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่นี่นะเป็นไง เรียบร้อยตายนอนกินโห <laughs> อยู่กันเป็นเขาโอ้ยอยู่อย่างเยอะตรงนี้อืมมันอยู่ในส้วมอ่ะอยู่ในส้วมอะทุกคนเอาล่ะยิงมันปิ้วเรียบร้อยไหนตรงนี้ตรงนี้มีไหมตรงนี้มีไหมโอ้ยมันมีมันมีโอ้โหเยอะเยอะเออโอ้โห อยู่ในส้วมนี่แบบอยู่อัดกันเป็นแบบ family อ่ายิงเข้าไปเป้าเข้าไปเหลือห้าตัวเท่านั้นครับทุกคนนี่แน่ headshot เข้าไปเด้เหลืออีกสี่ตัวอีกสี่ตัวเท่านั้นนี่ตรงไหนนะตรงนี้มีหรือเปล่าตรงนี้มีหรือเปล่าโอ้ยมันอยู่ตรงนี้นี่แน่เอาละแล้วเราก็ไปตามล่าฆ่าหัวต่ออืมมันอยู่ไหนฮัลโหลเจ้า Skibidi Toilet อยู่ตรงไหนมุดหัวออกมาเดี๋ยวนี้ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเปิดได้หรือเปล่าห้องนี้เรามาหรือยังเนาะนี่ไง อ่าเจอแล้วล่ะเนี่ย ไหนห้องนี้ล่ะ ห้องนี้มีอะไรป่ะ ห้องนี้ไม่มีอะไร ดูดิโอ้โหข้างบนนี่ยิงทะลุเพดานนี่เป็นไง เรียบร้อยตายนอนกินไปเลยดีครับ
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ